ครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้นะครับ พบกับเวลาดีๆ มีสาระเรียนรู้อยู่ที่บ้านครับ กับครูคำนวณ ม่วนใจ๋ครับ วันนี้ครับมาพบกับครูคำนวณครับ ในหัวข้อเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม ในช่วงของ อี พี หนึ่ง นี่เลยครับ ตอนทฤษฎีบทเศษเหลือครับ วันนี้ครับจะพาลูกๆครับมาแยกตัวประกอบครับ โดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือจะเป็นอย่างไรครับ พร้อมหรือยังครับลูกๆครับ ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลยครับ นี่ครับผม ก่อนอื่นนะครับ เรามาพิจารณาก่อนว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นการหารพหุนาม x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ลบสี่ แล้วหารด้วย x ลบสอง เนี่ย การหารตัวนี้นะครับ ผลหารที่ออกมาหรือเศษที่ได้เป็นอย่างไร แน่นอนครับ เราก็ต้องใช้วิธีการอะไรครับ ตั้งหารยาวนะครับ เหมือนตอนที่เราเคยเรียนมานะครับ ลองมาดูนะครับว่าเศษที่ได้หรือผลหารที่ได้เป็นอย่างไร ก่อนอื่นครับนี่ครับตัวนี้นะครับ x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ลบสี่ เรียกว่าตัวตั้งนะครับ ตัวหารของเราคือ x ลบสอง เดี๋ยวเรามาหาผลหารกันเลยนะครับ นี่ครับเราใช้หารยาวแบบนี้นะครับ คงคุ้นๆกันนะครับลูกๆครับ หารด้วย x ลบสอง แน่นอนครับ วันนี้ครูคำนวณมีหลักการหารยาวแบบง่ายๆนะครับ ศัพท์สั้นๆ เข้าใจง่ายๆครับ ใช้หลักการครับ หน้าหารหน้าครับ หน้าหารด้วยหน้า หน้าคือ x กำลังสอง หารด้วย x เพราะนั้นการหารกันครับ ฐานเท่ากันเอาดีกรีมาลบกันครับ สองลบหนึ่งก็เหลือเท่าไหร่นะครับ เหลือหนึ่งครับ ก็คือ x กำลังหนึ่งนั่นเอง พอได้ผลหารมาแล้วครับ เราจะต้องเติมผลที่ได้รับจากการเอาผลหารนะครับ มาคูณกับ x ครับ พจน์หน้าครับ x คูณ x ได้ x กำลังสองนะครับ เราจะคูณแล้วมาเติมข้างล่างนะครับ นี่ครับ x คูณลบสองก็ได้ลบ สอง เอ็กซ์ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาผลหารมาคูณนะครับ ตัวหารก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ เราก็เอาผลลัพธ์มาทำไมกันครับ เอามาลบกันนะครับ เพราะฉะนั้นครับ x กำลังสองลบ x กำลังสองเหลืออะไรครับ เหลือศูนย์ใช่ไหมครับ ไม่ไม่เขียนก็ได้นะครับ สาม เอ็กซ์ ลบลบ สอง เอ็กซ์ เป็นไงครับ ลบ ลบกลายเป็นอะไรนะครับ กลายเป็นบวกนั่นก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ เป็นอะไรครับ เป็น ห้า เอ็กซ์ ครับ พอได้อย่างนี้ครับ เราก็ดึงตัวนี้ครับ ลบสี่ลงมาเลยครับ ดึงมา หลังจากนั้นครับ ก็ใช้เทคนิคครูคำนวณครับ พจน์หน้านะครับ พจน์หน้าคือตัวนี้นะครับ ตัวตั้งนะครับอ่าตัวหารนะครับ ไปหารพจน์หน้านะครับ ของตัวตั้ง เพราะนั้นก็กลายเป็น ห้า เอ็กซ์ หารด้วย x ห้า เอ็กซ์ หารด้วย x นะครับ x หาร x ได้ x กำลังศูนย์ใช่ไหมครับ ก็เหลือหนึ่ง ก็เหลือเลขอะไรตัวเดียวครับ เหลือห้า ซึ่งมีค่าเป็นบวกห้านั่นเอง เราก็ใส่ลงมาครับ เหมือนเดิมครับ เราก็เอาบวกห้าครับ คูณกับ ตัวตั้งคืออ่าคูณกับตัวหารครับคือ x ลบสองครับห้าคูณ x ก็ได้ ห้าเอ็กซ์ ใช่ไหมครับตั้งให้ดีกรีตรงกันนะครับดีกรีหนึ่งก็ให้ตรงกับดีกรีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นครับห้าคูณลบสอง ห้า สอง ลบสิบครับ เหมือนเช่นเคยครับเราก็เอามาลบกันใช่ไหมครับ ห้าเอ็กซ์ ลบ ห้าเอ็กซ์ เป็นศูนย์ครับไม่เขียนนะครับลบสี่ลบลบสิบ ลบสี่ลบลบสิบตัวนี้กลายเป็นบวกสิบใช่ไหมครับก็กลายเป็นลบสี่บวกสิบเหลือเท่าไหร่ครับลบสี่บวกสิบ เหลือ หกนั่นเองนี่ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับการหาร x กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ ลบสี่หารด้วย x ลบสองผลหารคือ x บวกห้า แต่ไม่ใช่เป็นการหารลงตัวครับมาเหลือเศษหกนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะเรียกหกตัวนี้ว่า เป็นเศษที่ได้จากการหารครับอย่าลืมครับครูคำนวณแนะนำว่าอย่าลืมอย่าลืมนะครับ นี่เลยครับเพราะฉะนั้นจะพบว่านะครับการหารพหุนาม x กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ ลบสี่หารด้วยพหุนาม x ลบสองจะได้เศษเป็นหกนั่นเองครับเพราะนั้นเนื้อหาณตรงนี้ครับเราต้องการเศษก่อนนะครับ เพราะนั้นการหารยาวของเราก็หารตามกระบวนการแบบนี้ครับได้เศษออกมาเป็นหกนะครับ โอเคนะครับเป็นการทบทวนอันเก่าๆนะครับตอนนี้ลูกๆจำได้แน่นอนนะครับไปดูกันต่อเลยครับ คราวนี้เราลองมาพิจารณาการหาร x กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ ลบสี่หารด้วยพหุนาม x ลบสอง เราจะไม่ใช้การหารยาวละเราจะใช้การสังเกตแล้วก็ลองทำอยู่ในรูปของทฤษฎีบทเศษเหลือดูซินะครับก่อนอื่นครับเราก็ต้องกำหนดให้พหุนามทั่วไป พี เอ็กซ์ นั่นเองครับ polynomial นะครับให้เป็นเท่ากับตัวตั้งครับคือ x กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ ลบสี่ ซึ่งหารด้วย x ลบสองนะครับเราก็แทน x นะครับลงใน พี เอ็กซ์ ตัวนี้ครับด้วยเลขสอง ก็กลายเป็นอะไรครับ พี สอง แบบนี้ครับ เอาสองนะครับมาแทนที่ x ทุกตำแหน่งครับก็กลายเป็น x กำลัง x เป็นสองครับสองกำลังสอง บวกด้วยสามคูณสอง ลบด้วยสี่ สองตัวนี้มาจากไหนก็ให้สังเกตตัวหารตัวนี้ไว้นะครับเราเอาสองมานะครับอ้าวลองหาผลลัพธ์ต่อครับ สอง สองได้สี่ สามคูณสองเป็นหกแล้วก็ลบด้วยสี่ เอาผลลัพธ์ทั้งหมดมารวมกันครับลบสี่กับสี่กลายเป็นศูนย์เหลืออะไรครับ เหลือหกนั่นเองเป็นไงครับ ด้วยวิธีการแบบนี้กับที่ผ่านมาเมื่อตะกี้นี้ครับสไลด์ก่อนนั้นนี่นั่นหารยาวจะเห็นว่าสิ่งที่เราได้ออกมาคือเศษเป็นไงกันครับ เศษเท่ากัน แต่รู้สึกว่าลูกๆลองสังเกตวิธีนี้ ไม่ใช่การหารยาว ดูเหมือนจะเป็นไงครับ สะดวกสบายกว่าไหมครับ สะดวกสบายกว่า เพราะฉะนั้น เราก็จะกล่าวว่า พี สอง นะครับ p ก็คือสองเนี่ยไปแทนที่ x คำตอบที่ได้มาเท่ากับหก ได้เศษเป็นหกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพบว่ามีเศษเท่ากับการหารแบบนี้เลยครับนี่ครับ ที่เราหารไปเมื่อตะกี้นี้หารยาวได้หกเหมือนกัน แต่ดูจะเหมือนยุ่งยากหน่อยใช่ไหมครับ ถ้าใช้การกระทำแบบนี้โดยเอา p x นะครับเอาเลขสองไปแทนที่ x ได้คำตอบมาเท่ากันเลยนะครับ เท่ากันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกกระบวนการข้างต้นเมื่อตะกี้นี้ว่าเป็นทฤษฎีบทเศษเหลือนั่นเอง ตัวทฤษฎีกล่าวไว้ว่าแบบนี้ครับ ในกรณีทั่วไปเมื่อหารพหุนาม px ใดๆ ด้วยพหุนาม x ลบ a โดยที่ a เป็นค่าคงตัว จะได้เศษ ต่อไปนี้จะเรียกว่าเศษเหลือ ดังทฤษฎีบทต่อไปนี้นะครับ มาแล้วครับ ทฤษฎีบทเศษเหลือครับ นี่เลยครับลูกครับ ปึ๊กครับ ถ้าหารพหุนาม px ด้วย x ลบ a นะครับ เหมือนที่ผ่านมานะครับสองตัวอย่างครับ มีพหุนาม px แล้วก็เอา x ลบ a เนี่ยไปหาร ซึ่ง a เป็นค่าคงตัว แล้วจะได้เศษเหลือคือ pa เพราะนั้น pa เนี่ยจะเป็นเศษเหลือนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับว่า เอ๊ะ วิธีการหาแบบนี้นะครับ เศษเหลือเนี่ยเราทำอย่างไรนะครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างที่หนึ่งครับ จงใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือหาเศษเหลือที่ได้จากการหาร สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ บวก หก หารด้วย x ลบ สาม มาเลยครับ ใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือกันเลยครับ กำหนดก่อนเลยครับ ให้ px ครับ ตามทฤษฎีบอกต้องมีพหุนาม px ให้แทน สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ บวก หก ซึ่งหารด้วย x ลบ สาม มันก็คือ x ลบ a นะครับ นี่ครับ x ลบ a เพราะนั้น a เราก็เลยเป็นเลขสามครับ นี่ครับ เราก็ได้ พี สาม เพราะนั้น พี สาม ครับ เอามาแทนที่ x ครับ ทุกที่ที่เป็น x ให้นำสามไปแทนก็กลายเป็นอะไรครับสองคูณสามกำลังสองตรงเป๊ะนะครับ นี่ครับ ลบด้วยห้าคูณสามนี่ครับ และสุดท้ายบวกด้วยหกครับ อ่าแล้วก็คูณครับสาม สามได้เก้าใช่ไหมครับสองคูณเก้าตัวนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับห้า สาม สิบห้า บวกหกตามมาครับ ก็ได้ครับเก้า สอง สิบแปดครับ ลบสิบห้าดึงลงมาครับเพราะนั้นผลลัพธ์ทั้งหมดครับสิบแปดลบสิบห้าเหลือสาม สามบวกหกเป็นเก้า มาแล้วครับเพราะนั้นเศษเหลือในข้อนี้ครับคือเก้าซึ่งมีค่าเท่ากับ พี สาม นั่นเองนะครับเรียบร้อยครับโอเคไหมครับ นี่คือการใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือช่วยในการหาเศษเหลือนะครับจากการหารนะครับพหุนามหารด้วยพหุนามใดๆนั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ ถ้าโอเคพอเข้าใจเราไปดูตัวอย่างถัดไปกันดีกว่าครับลูกๆครับ ตัวอย่างถัดไปครับจงใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือที่ได้จากการหาร แปด เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สิบเอ็ด หารด้วย x บวก ห้า ถามว่าเศษคือเท่าไร ขั้นที่หนึ่งครับกำหนดครับ พี เอ็กซ์ เท่ากับพหุนามที่โจทย์ให้มา ต่อไป พี เอ ครับ พี เอ นี่ครูคำนวณมีเทคนิคบอกให้ครับ พี เอ ก็คือ x ลบห้าตัวเนี้ยแล้ว a จะคืออะไรครับเรามาเทียบฟอร์มครับ เห็นไหมครับ x บวกห้าถ้าเราจะเทียบให้เท่ากับ x ลบ a ที่เป็นตัวทฤษฎีครับเราก็ต้องเขียนใหม่ให้เป็นลบก็คือ x ลบลบห้าซึ่งลบ ตรงนี้ครับเจอกันกลายเป็นบวกนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเทียบ x ลบ a เพราะฉะนั้น a คืออะไรครับลองสังเกตครับ x คือ x ลบคือลบเพราะฉะนั้น a คือ ลบห้านั่นเอง โอเคไหมครับแบบนี้ครับ ที่ผ่านมามันเป็น x ลบสองใช่ไหมครับ a ก็เลยคือสองเพราะมันเป็นไปตาม x ลบ a แต่ตัวนี้มันเป็นบวกเราก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปฟอร์ม x ลบนะครับลองเทียบทีละตัวได้ x ได้ a เท่ากับลบห้าเอาเลยครับเพราะนั้น p ลบห้านะครับ มันก็คือ เศษที่ได้จากการหารพหุนาม px ด้วย x บวกห้านั่นเองนะครับเพราะนั้น พี ห้า อ่ะ p ลบห้านะครับเท่ากับลบห้าไปแทนที่ x ทุกที่นะครับกลายเป็นแปดคูณลบห้ากำลังสอง ลบด้วยสี่คูณกับลบห้านี่ครับแทนลงไปนะครับลูกครับ และสุดท้ายบวกด้วยสิบเอ็ดครับ หาผลลัพธ์ครับห้า ห้า ยี่สิบห้าเป็นบวกยี่สิบห้านะครับแปดคูณยี่สิบห้า ลบสี่คูณลบห้าลบคูณลบเป็นบวกห้า สี่ ยี่สิบนะครับแล้วก็บวกสิบเอ็ดเติมลงมาครับ ทำต่อไปให้สวยๆครับแปดคูณยี่สิบห้าได้สองร้อยใช่ไหมครับ ไปบวกกับยี่สิบไปบวกกับสิบเอ็ดกลายเป็นสองร้อยสามสิบเอ็ด ตัวนี้เรียกว่าเศษเหลือนั่นเองนะครับ โอเคไหมครับลูกๆครับ สองตัวอย่างแล้วครับที่เราใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือช่วยในการหาเศษดูแล้วจะสะดวกและรวดเร็วนะครับ คราวนี้ดีกรีเป็นสองครับลองไปดูดีกรีที่มากกว่านี้นะครับว่าจะทำได้รวดเร็วไหมครับ โอเคดีกรีเป็นสามบ้างนะครับจงใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือหาเศษเหลือที่ได้จากการหารลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสามบวก x ลบเจ็ด หารด้วย x ลบสี่ เอาละครับกำหนดให้ พี เอ็กซ์ ก่อนครับ พี เอ็กซ์ ก็คือโจทย์ที่ให้มาคือตัวตั้งลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสามบวก x ลบเจ็ด ส่วนเจ้า a ครับที่จะมาแทนใน พี เอ พี เอ็กซ์ นะครับที่จะเอา a มาแทนลูกๆครับลอง คิดว่า a คือเลขอะไรครับถ้าเทียบ x ลบ a มันคือเลขอะไรครับ a คือเลขสี่ x ลบ a เพราะนั้น a คือสี่ชัดเจนนะครับ จึงได้เศษก็คือ พี สี่ นั่นเอง เศษจากการหารพหุนาม px ด้วย x ลบสี่คือ พี สี่ อ้าวแทนกันเลยครับ เอาสี่ไปแทนที่ x กลายเป็นลบห้าคูณสี่กำลังสามบวกด้วยสี่แล้วก็ลบด้วยเจ็ด สี่คูณกันสามตัวหรือสี่ยกกำลังสามได้หกสิบสี่นะครับเพราะนั้นกลายเป็นลบห้าคูณหกสิบสี่ลบสี่ลบเจ็ดก็ลอกลงมาเลยครับ เอาละครับสองตัวนี้คูณกันนะครับห้า สี่ ยี่สิบ ห้า หก สามสิบนะครับทดสองเป็นลบสามร้อยยี่สิบนะครับลบบวกสี่ดึงมาลบเจ็ดดึงมานะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์ทั้งหมดนี้รวมกันนะครับสี่ลบเจ็ดเอาตัวน้อยๆก่อนนะสี่ลบเจ็ดเหลือลบสามแล้วก็เอามารวมกับลบด้วยกันก็ได้เป็นลบสามร้อยยี่สิบสามเรียกว่าเศษครับผมโอเคไหมครับลูกๆครับเคลียร์นะครับลูกๆเนาะโอเคเคลียร์คราวนี้ดีกรีสามเราก็ทำได้เราไปดูดีกรีห้ากันไหมครับว่าทฤษฎีบทเศษเหลือมันสะดวกจริงหรือเปล่าลุยกันเลยครับจงใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับหาเศษเหลือที่ได้จากการหาร สาม เอ็กซ์ กำลังห้าลบ x กำลังสี่ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสามบวก สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ เก้า เอ็กซ์ บวกเจ็ดโหยาวไหมครับหารด้วยพหุนาม x บวกสองโอเคครับจะยาวเท่าไหร่เราไม่สนใจครับเราไม่กลัวนะครับเพราะเรามีทฤษฎีบทเศษเหลือช่วยครับกำหนด px เลยครับ px ก็คือโจทย์ทั้งหมดนี่เลยครับต่อไปเราจะหา a มาแทนตรงตำแหน่ง x ใช่ไหมครับเราก็ไปดูตัวนี้ครับ x ลบ a เพราะนั้นตัวนี้น่าจะเป็นอะไรครับบวกสองเพราะนั้น a เราต้องเป็นลบสองนั่นเองนี่ครับจากการเรียนรู้นะครับที่ผ่านมานะครับเราก็จะได้ p ลบสองมาจาก x บวกสองนะครับลองสังเกตนะครับได้เป็นลบนะครับแต่ถ้าตัวนี้เป็นลบเราจะได้ p ที่เป็นบวกมาแทนอ่ะแทนกันเลยครับเอาลบสองไปแทนที่ x ทุกที่กลายเป็นสามคูณลบสองกำลังห้าลบด้วยลบสองกำลังสี่ลบด้วยห้าคูณกับ x ก็คือลบสองกำลังสามบวกด้วยสองคูณลบสองกำลังสองลบเก้าก็คูณด้วยลบสองแล้วก็บวกด้วยเจ็ดเอาเรามาหาผลลัพธ์ทีละตัวกันนะครับ ลบสองคูณห้าก็ได้ลบสามสิบสองคูณกับสามนะครับแบบนี้ครับ ลบสองกำลังสี่ได้บวกสิบหก ติดลบข้างหน้าไว้ครับ ลบสองกำลังสามลบเป็นจำนวนคี่นะครับคูณกันได้ลบแปดใส่ลบแปดลบห้าเหมือนเดิมนะครับ สอง สองเป็นสี่คูณสองครับถูกต้องเก้า สอง สิบแปดลบคูณลบเป็นบวกแล้วก็ดึงเจ็ดมา เอาละครับตัวนี้ก็ได้อะไรครับลบเก้าสิบหกครับนี่ อันนี้ก็ดึงมาครับลบสิบหก แปด ห้า สี่สิบครับลบคูณลบเป็นบวกครับ บวกสี่ สอง แปดใส่ไปครับ แล้วก็บวกสิบแปดบวกเจ็ด เราก็เอาผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเอาจำนวนเต็มบวกรวมกันก่อน แล้วก็เอาจำนวนเต็มลบรวมกันแล้วก็เอามาหักล้างกันครับว่าใครมีค่าสัมบูรณ์มากกว่าถ้าลบมากกว่าก็ตอบลบบวกมากกว่าก็ตอบเป็นบวกนะครับเพราะนั้นเราบวกกันเลยนะครับคำตอบมานี่เลยครับ เหลือลบสามสิบเก้าโจทย์ยากๆยาวๆแบบนี้ถ้าเราไปหารยาวรับรองนะครับลำบากแน่ๆเราใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือช่วยคำตอบมาง่ายดายจริงๆเพราะนั้นเศษเหลือคือ ลบสามสิบเก้า โอเคไหมครับเด็กๆโอเคไม่ยากเลยใช่ไหมครับโอเคเลยเก่งมากๆนะครับคราวนี้เราไปฝึกกันหน่อยไหมนะครับนี่ครับนี่ครูคำนวณมาแล้วครับ บอกว่าให้ลูกๆลองฝึกดูซินะครับข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยให้หาว่า พี เอ็กซ์ เท่ากับโจทย์แบบนี้แล้วเอา a เท่ากับสามไปแทนที่ x เนี่ยแล้วคำตอบที่ได้จะเป็นจำนวนเท่าใดก็คือหา พี เอ คือหาเศษนั่นเองนะครับ ข้อแรกเอาสามไปแทน สองย่อยเอาลบสี่ไปแทน ข้อสามเอาศูนย์ไปแทน x ข้อสี่เอาลบสองไปแทน x ทุกที่นะครับข้อห้าเอาสองไปแทน และข้อหก เอาลบสามไปแทน ส่วนสำหรับข้อสองใหญ่ก็เหมือนตัวอย่างเมื่อตะกี้นี้ที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก็คือนำ x กำลังสามนะครับโจทย์ที่เป็น พี เอ็กซ์ นะครับไปหารด้วย x ลบสี่แสดงว่ากำหนดให้หนึ่งนี่ก็คืออะไรครับ พี เอ็กซ์ นั่นเอง หารด้วย x ลบสี่แล้วก็หา a เอาเอานี้ a คืออะไรครับลูกๆครับ a คือสี่ อันนี้ a คืออะไรครับ ลบสอง a คืออะไรครับลบสามใช่ไหมครับเป็นบวกเราตอบเป็นลบเนาะ ข้อนี้ละครับ เก่งครับลบหนึ่งตัวนี้ละครับ คือหนึ่งตัวนี้แหละเป็นสองครับอ่ะสองหรือลบสองครับลบสองครับลบสองเก่งมากๆเลยแค่เรารู้ว่า a คืออะไรครับลูกๆก็เอาไปแทนเลยครับเราก็จะได้เศษออกมาโดยที่เราไม่ต้องไปหารยาวนั่นเองอย่างนี้โอเคไหมครับลูกๆครับ ลองฝึกดูนะครับลองฝึกทำในเศษกระดาษดูนะครับ เอาละครับวันนี้มาถึงตรงนี้ครับครูคำนวณก็ต้องขอบใจลูกๆนะครับที่สละเวลามาเรียนรู้ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับด้วยกันในวันนี้ที่สำคัญครับอย่าลืมแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนั่นเองนี่ครับอย่าลืมดูเนื้อหาตรงกลางนี้นะครับเป็นเนื้อหา playlist ของม สาม ที่ครูคำนวณทำไว้ให้ลูกๆได้ลองศึกษากันนะครับโอเคครับพบกันคลิปหน้าครับ อี พี สองครับเป็นเรื่องอะไรโปรดไว้ติดตามกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ